โอ้โห แต่งตัวไปไหนจ้ะเนี่ย
Happy birthday หนุ่มน้อย
โอ้โห
Happy birthday Daddy
ฟองเขาเรียกว่า ฟองไหลเอื่อย
มาแล้ว
อ้าวไป โอ้โห
หนึ่งสองสามเก้าสิบ
อะไรคือ
ผมหน้าม้ายาวไปหน่อยวะ
น่ารัก น่ารักเอาพี่นุ๊กยิ้มหน่อย
เย็นลงกลายเป็นเมฆก๊าซขนาดใหญ่ มีความหนาแน่นมากจนแสงส่องทะลุไม่ได้ เรียกว่า
เอ้ยเอ้ย ทำท่าเหมือนตีแมงวันเลย
ตีบ่อย ตีบ่อย
<laughs>
เกยบลึกเกยบลึกเกยมันก็จะมาเนี่ยมันก็จะตามนิ้วเรามาแค่นั้นเองแม่ไม่มีอะไรหรอก
หมุนไป อื่น หมุนสีดำลงมา ดึงลงมา โอ้
ออกแรงหน่อยไม่ได้ออกกำลังกายเลยทั้งวันหนูเลย สองวันไม่ได้ออก
โบกมือโบกมือ เย้
เอามารวมกันถ่ายรวมกันหน่อย
โอ้โห
แอคอาร์จะมาจอก
โอ้โห สวยมาก อายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
สิบแปด
เฮ้ย
ไม่ใส่
อ่าโบกไม้โบกมือหน่อยจ้า เออส่งจุ๊บด้วย โอ้โห
ลื่นวัน
สวยมาก ใครได้ยินไหมไหมจ๊ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาดิ I love you
มีคนมีใครได้ยินไหม
ฮัลโหล ฮัลโหล
จองมาทานข้าวกัน มาเย็นๆน่ะดีไม่ร้อน
อืม นี่จะถ่ายหรือยัง
ปั้นเหรอ
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวเป่าเป่าเลยค่ะ เป่าเลยเป่า
เย้
เย้อ้าวเป่าโอ้โห เก่งมาก
ขออำนาจคุณพระศรี รัตนตรัยพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจงดลบันดาล ให้ คุณพ่อเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดอายุ เก้าสิบ ปี และคุณแม่อีก
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า อ่าเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานมีสุขภาพกายใจแข็งแรงปกติดี อยู่อยู่กับลูกกับหลานได้ยาวนานมีความสุขความเจริญ รักนะคะ
Happy birthday to you
มากอดสิลูกอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อ้าวหลาน
อ่ะ
มากอดมากอดก่อนโอ้
หลานเร็ว
ย
เอ้า
อ้าว
ภรรยามากอดสิ
คู่บุญบารมีกันนะ สร้างกุศลไปด้วยกัน
เอาชัยโยพร้อมกันหนึ่งสองสามชัย
ใช่ใช่โย
โย
ใช่
ชัย
โย
โย
ใช่
ชัย
โย